สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้าบางนานะครับ มาเพราะแล้วก็มือขับของฟาสเจ็ดนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเที่ยวอ่ะ
อาจจะลอง จะเคี้ยวทำไม <laughs> โอ้จะเลือก เดี๋ยว จะลองเอาล้อยางนะครับล้อยางตัวนี้นะเป็นยางปืนใหญ่นะครับผมซื้อมาราคา สามพัน บาทนะครับ สามพันสามร้อย บาท แล้วก็กระทะลูกทิพย์เดินหน้านะได้พี่สาร กระทะรุ่งทิพย์นะครับ
แล้ว
อ่าลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์กระทะเป็นของลุงทิพย์นะครับ สองพันแปดร้อย บาท เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับอืม แล้วก็ยางปืนใหญ่ เออเออเออ จะลองมาวิ่งในในเนี่ยในนาดูนะโอ้ยฝนจะตก
วิ่งเพื่ออะไรบอก เอฟ ซี หน่อยจะมาวิ่งทำไม
วิ่งเพื่ออะไร วิ่งทำไมเนี่ยจะลองดูว่าวิ่งไหวหรือเปล่าใช่ไหม
จะลองดูว่ามันวิ่งไหวหรือเปล่าถ้าเกิดมันไหวพี่จะพี่สันจะจัดเป็นคลิปล้อยางบ้าง
อ่า อืมจะลองดูแต่นี่มันเป็นกระบะนะครับกระบะก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วโอ้โหฝนจะตกเว้ย
ก็ล้อเหล็กเผื่อแล้ว สั่งมาจากไหนอเมริกา
สั่งมาจากอเมริกา วินหน้าห้านะครับหลังสิบสอง จะลองล้อยางกันดูนี่นะครับ ไป
ไหนวิ่งนู้นนะ
วิ่งวิ่งนี่ค่อยๆลงนะเดี๋ยว
ขึ้นไปด้วยเหรอ
ฮะ ขึ้นดิ
ไม่เลาะคณะเหรอจะได้เห็นภาพชัด
ฮะ เดี๋ยวค่อยลง
ไม่เลาะคณะเหรอ
ไปก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวจะเลาะคนา
อารมณ์แบบหน้าทิ่มเลยนะครับ โอ้แล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
ระวังระวังฟั่มนะ
มีความด้วยเหรอ
ระวังฟั่มนะ เฮ้ย ไหวปะ เฮ้ยไปไหวอะ โอ้โห
ไปได้ว่ะ
มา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 ขอลงก่อน
ฮะ
ขอลงก่อน
ขอลอง
ขอลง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 
ขอลงขอลง
เฮ้ยไปได้อ่ะ
ฮะไปได้ไงวะ
ไปได้อ่ะ
เอาเกียร์สองเลยนะ
ไม่ไหวเกียร์สองอ่ะ เฮ้ยเบาเบา เกียร์สองนะผม โอ้โห อันนี้เป็นล้อยางนะครับ โอ้ผมก็คิดว่ามันไปไม่ไหวนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ตามไม่ทัน เอ้า โอ้อันนี้แกอะไรเนี่ย แกสองแกสอง โอ้ไม่น่าไปไหวแต่ไปไหวนะครับ โอ้ ห้าหลังสิบสองครับ <laughs> ไปยางนะไปใหญ่แล้วเหล็ก <laughs> เบาเบาเบาเดี๋ยวมันฟรี เออไม่มีอะไรทำนะครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะลองเอาใส่ขุบใส่ล้อยางวิ่งวิ่งย่ำดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า เอ้ย ว้าวไปด้วย ฮะ ไปถึงโน่น โอ้ โอ้โห หอบ หอบ ฮะ เกิน สรุปมันไปไหวใช่ไหม สรุปวิ่งสบายเลย ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ เออ ไหวนะครับผม เอ่อยางก็วิ่งใช้ได้นะครับแล้วก็กระทะเขาก็ โอโอเคเลยนะครับผม ระวังคว่ำนะระวังคว่ำนะ เฮ้ย เบาเบา เออ อ่ะ อย่างที่เห็นนะครับ
แน่นอนมากยางเป็นใหญ่
โอ้ยางเขาแน่นอนจริง ไม่น่าไปไหวนะ
ไม่น่าไปไหวว่าไปได้สบายเลย
ก็เนี่ยนะครับผม ไปสบายๆเลยนะครับ โอ้โห
ไม่ผิดหวังนะครับ
<laughs> เออ ไอยางก็บ่าหลังมันรั่วด้วยนะครับ เอ
ยังไม่แน่นอนมากมันจะชวนกันหรือเปล่า
อืมพวดแน่นอน
ว่าอะไรเสียงฮอไหนมาลง
ไม้ไม้ กันนี้นะครับผม ทางขึ้น ขึ้นขึ้นหลัง ไป ไม่มีน้ำโลมต้องลองน้ำโลม อันนี้ดินมันไม่มันไม่โลมนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง กลับแล้ว เอามาลองให้ดูเอ่อแค่นี้พอนะครับ หัวหลังใส่คุบด้วย
อ่าเดี๋ยวกำลังจะลองทำ
อ่าเดี๋ยววันหลังผมจะ อ่า แต่คุบน่าจะไปไหวสบาย
น่าจะสบายเบากัน
เพราะว่าสาลีมันหนัก เอางี้ดีกว่าแล้วแข่งกับพี่สันในที่โคนใส่ล้อยางเออ <laughs> รู้แล้วนะครับมันไปไหวนะผม
เอาแล้วร้อย
อ่าเดี๋ยวแข่งล้อเหล็กมันธรรมดาไป เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ล้อยาง <laughs> แข่งกับพี่สันนะครับ
นี่นะสำหรับ
อ่าสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันหลังได้เห็นแน่ใส่ขุบลองนะครับใส่ล้อยาง ไม่ใส่ล้อเหล็กนะครับจะใส่ล้อยางนะครับผม อ่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับไว้ติดตามกันคลิปหน้าเลย